สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกะผี รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวสุดสะพรึง ที่ทำให้คุณต้องโหนตัวหนีผี คืนนี้เรามีสายจากทางบ้าน ที่เรื่องราวของเขาบอกได้คำเดียวว่า โคตรน่ากลัว อยู่ในสายกับเราแล้ว คุณงับ สวัสดีครับ คุณงับ สวัสดีครับ พี่นวง คุณงับครับ ได้ยินว่าเรื่องของคุณเกี่ยวกับการตายที่ไม่ปกติ และการตามเอาคืน เล่ามาเลยครับ ครับ เรื่องมันเกี่ยวกับเพื่อนผมสามคน ชื่อ เอก โท และตรีครับพี่หน่วง พวกมันไปแกล้งเพื่อนผู้หญิงอีกคนชื่อมะลิ แกล้งแรงจนมะลิช็อก หัวใจวายตายคาที่ครับ เฮ้ย แล้วไงต่อ ด้วยความกลัว พวกมันเอาศพมะลิไปทิ้งครับพี่หน่วง แต่หลังจากนั้นแค่วันเดียว การทวงคืนก็เริ่มขึ้น คนแรกคือไอ้เอกครับ มันกำลังซดบะหมี่อยู่ดีๆ มันรู้สึกว่าเส้นบะหมี่ในปากมัน มันเหนียวและยาวผิดปกติ พอมันคายออกมา มันไม่ใช่เส้นบะหมี่ครับพี่ แต่มันคือเส้นผมยาวๆสีดำครับ ที่ค่อยๆ งอกเพิ่มความยาวออกมาจากชามบะหมี่เรื่อยๆ อ่า แกคิดก็สยองแล้ว แล้วคนที่สองล่ะ ไอ้โทเป็นไง ไอ้โทหนักกว่าครับพี่ มันกำลังเล่นมือถืออยู่ดีๆ หน้าจอก็ดับไป แล้วกล้องหน้าก็เปิดขึ้นมาเอง มันเห็นหน้าตัวเองในจอนั่นแหละครับพี่ แต่หน้าของมันในจอ มันค่อยๆเหี่ยวลง แก่ลง กลายเป็นสีเขียวคล้ำ จนสุดท้ายกลายเป็นหน้าศพที่มีหนอนไชยั่วๆไม่ไหวแล้ว แล้วแล้วแล้วไอ้ตรีล่ะ คนสุดท้าย ไอ้ตรีเจอแบบจะๆครับพี่ มันกำลังจะนอน มันเห็นเงาคนยืนอยู่ปลายเตียงเป็นร่างของผู้หญิงเปียกโชก พอหันไปเปิดไฟ ก็ไม่มีใคร พอมันถอนหายใจโล่งอก แล้วหันหน้ากลับไปมองหมอนข้างๆ มันเห็นหน้าของมะลิ นอนยิ้มอยู่บนหมอน ห่างจากหน้ามันไม่ถึงคืบ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อ ไอ้ตรีเป็นไง มะลิ มะลิมันทำอะไรมัน มะลิไม่ได้ทำอะไรครับพี่ เธอแค่จ้องหน้าไอ้ตรี และกระซิบข้างหูมันด้วยเสียงที่เย็นยะเยือก กระซิบว่าอะไร กูมาทวง ทวงชีวิต วิญญาณมันมาทวงชีวิตแล้ว เปล่าครับพี่ ฮะมะลิมันกระซิบว่า กูมาทวง power bank ที่มึงยืมไปเมื่อวาน แบตกูหมด อ้าว เออครับ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้นะครับว่า ยืมของเพื่อนแล้วก็รีบคืนเขาซะ โดยเฉพาะ power bank นะครับ เอาละครับ หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับโหนกะผี สวัสดีครับ เฮ้อ